จะเข้าเซ็นทรัลพลาซ่า ไม่ต้องต่อคิวนะครับแต่ไปกลับรถให้ดู ที่ใต้สะพานนะครับมีจุดกลับรถ เพิ่งเปิดใช้นะครับ เพิ่งเปิดใช้ได้ ไม่ สองสามวันนี้นะครับ จุดกลับรถใต้สะพาน ข้ามแม่น้ำมูลนะครับเพราะว่าจุด จุดที่กลับรถปัจจุบันเขาจะปิดนะครับให้ไปกลับรถใต้สะพานนะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าใครจะเลี้ยว ขวาเข้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับมีจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ จะไปกลับรถให้ดู นะครับเลยไทยวัสดุมาก็ด้านขวาก็เป็นเซ็นทรัลพลาซ่า ไม่ต้องไปต่อคิวนะครับมีจุดกลับรถ หรือออกจากเซ็นทรัลพลาซ่ามาก็ตรงใต้สะพานตรงนี้ครับมีจุดกลับรถนะครับตรงนี้นะครับตรงหน้ามหาวิทยาลัยราชธานีครับมีจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ เราจะไปกลับรถให้ดู มีทางลงนะครับใต้สะพาน ด้านซ้ายมือนะครับหน้าหมู่บ้าน นะครับใครจะไปเข้าเซ็นทรัลพลาซ่า ปกติให้เลี้ยวขวา จุดกลับรถตรงนี้นะครับเราก็ไม่ต้อง กลับรถตรงนี้นะครับแต่ไปลง จุดกลับรถที่ใต้สะพานนะครับ ด้านหน้าครับ เปิดไฟเลี้ยวลงไปแล้วครับ วิ่งลงไปเลยครับ จุดกลับรถใต้สะพานนะครับ มีทางลง นี่ครับ จุดกลับรถใต้สะพาน สองด้านเลยนะครับ ทั้งหัวสะพานท้ายสะพานก็มีจุดกลับรถนะครับ กลับรถใต้สะพานนะครับ เข้าเซ็นทรัลพลาซ่า ออกมาแล้ว นะครับ ระวังรถขวาออกทางตรงมานะครับจากอุโมงค์นะครับ เดินทางกลับบ้านครับ หรือใครออกจากเซ็นทรัลพลาซ่ามาก็มีจุดกลับรถใต้สะพานนะครับหน้ามอราชธานี นี่ครับไม่ต้องไปต่อแถว อะไรของมันวะ คือแกบซะจน เปิดไฟเลี้ยวให้กับอะไรวะ